Mind&Nat
เอะวันนี้บันนี่อยู่ไหนนะ เห็นบอกว่านัดชายเกิลมาแถวนี้ แล้วอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีแฮะ
เอ๊ะ
ตัวนี้ก็ไม่สวยเลยนี่ กองนี้ก็ไม่สวย
อ้าวเจอบันนี่แล้ว
กองนี้ก็ไม่ดีโอ้ยมีแต่เสื้อผ้าไม่สวยเลยอ่ะ โอ้ทำไงดีอ้าวชายเกิล
บันนี่เธอทำอะไรอยู่ในนี้เนี่ยฉันเห็นเธอนัดฉันแถวนี้ที่แท้จะพามาดูเสื้อผ้าเหรอ
ฉันจะมาซื้อของขวัญให้ที่บ้านนะชายเกิลแต่ว่าเสื้อผ้ามันไม่สวยเลยสักตัวรองเท้าก็ดูแต่ของผู้ชายแล้วก็ไซส์มันก็ไม่มีบันนี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาของขวัญอะไรส่งไปให้ที่บ้านดีอะนะ
เธอต้องการของสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
อยากได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่ะ แต่ว่าน้องบันนี่เป็นผู้หญิงไงให้ตายเถอะ
แล้วเธออยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
หรือว่าเราซื้อตุ๊กตาดีกว่าชายเกิลคิดว่ายังไง
เป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงน่าจะชอบตุ๊กตานะบันนี่
ใช่ว่าแต่ร้านตุ๊กตาอยู่แถวไหนเนี่ยแถวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะชายเกิลเธอเคยเห็นไหมว่าร้านตุ๊กตาอยู่แถวไหนสมจิตสมใจอยู่บ้านไหมเนี่ย
ฉันไม่เจอสมจิตสมจ่อยมาหลายวันแล้ว
น่าจะอยู่นะน่าจะย้ายออกไปแล้วจากเมือง
งั้นฉันว่าเราลองไปเดินดูกันไหมเผื่อจะเจอร้านขายตุ๊กตาน่ะ
ได้เลยชายเกิล มันเดินนานไหมอะถ้าเดินนานบันนี่หิวว่าไปกินข้าวกันลุงก่อนไหมเนี่ย
อ่ะงั้นกินข้าวร้านลุงก่อนก็ได้ ไม่งั้นฉันว่าเดี๋ยวก็ลองถามลุงก่อนก็ได้เพราะลุงเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนนานแสนนานน่ะ
จริงด้วยลุงนี่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านนี้เนาะ
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคงั้นเราไปกินข้าวร้านลุงกันดีกว่า
วันนี้เธอไปทำอะไรอยู่ในต้นไม้ไหนบอกว่าจะมากินข้าวไม่ใช่หรอ เธอเล่นไฟอะไรของเธอเนี่ย
อุ้ยฉันก็เธอไม่รู้จักรหัสมอสหรือยังไงนี่
โอ้ เธอเปิดรหัสมอสเธอจะส่งไปให้ใครน่ะไปให้นอกโลกเหรอ
ส่งให้ชายเกิลไงชายเกิลเธออ่านไม่ออกไงเมื่อกี้ไปหาลุงดีกว่าลุงชายเกิลอ่านรหัสมอสไม่ออกนะ
โอ้ยแล้วใครจะอ่านออกขนาดฉันยังอ่านไม่ออกเลยบันนี่ที่เธอส่งไปเธอรู้ไหมเนี่ยแปลว่าอะไรเนี่ย
บันนี่ไม่รู้หรอกบันนี่ก็กดไปปี๊บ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 อย่างเงี้ยลุงรู้ไหมเนี่ยแปลว่าอะไร
ขนาดเธอไม่รู้แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย
มันก็ถูกต้องแล้วนะบันนี่ ที่ฉันจะไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรของเธอ
โอ้ยตายแล้วไม่มีใครรู้สักคนเลยแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าฉันส่งอะไรไป
เอ้า <laughs> เธอต้องรู้ดีที่สุดสิบันนี่
บันนี่เริ่มงงตัวเองแล้วชายเกิลว่าแต่ลุงครับกินไก่ได้ไหมเอ่ยบันนี่ชอบกินไก่มากเลยครับ
มาหาฉันก็มีแค่เรื่องเดียวนะเรื่องไก่เรื่องกินเรื่องอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมาให้ฉันเลยนะพวกเธอเนี่ย
อ๋อได้เลยลุงอยากมีเรื่องใช่ไหม
ใช่ลุงอยากมีเรื่องปะล่ะบวกได้นะ กายบันนี่อยากปะทะมากนะช่วงนี้นะ
โอ้ยบันนี่ใจเย็นๆลุงไม่ได้หมายความอย่างนั้น
อ๋อลุงหมายความว่ายังไงอ่ะคือบันนี่ก็พร้อมที่จะบวกเสมอนะบันนี่บอกอ่อน1 บวก 1ได้
สอง
ไงล่ะลุงงงอะดิงงอะ
งงปะล่ะตอบได้ไวขนาดเนี้ยน่ะ
เอ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
2 บวก 2ได้
สี่
เห็นไหมฉันก็ตอบได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า3 บวก 3ได้
โอ้
<laughs> ตลกลุงจังเลยน่ะ
โอ้ยบันนี่เบิร์ดแล้วเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย
แต่พวกเธอมาหาลุงมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอาไก่ไปก่อนเลยนะลุงว่านะ
ใช้ก็ด้วย
ชายเกิลด้วยเหรอชายเกิลกินผักเข้าไป
โอเคค่ะ
บันนี่ก็กินผักช่วงนี้ลุงบันนี่ก็อยากสุขภาพดีนะเพราะผักมันมีประโยชน์ทุกคนก็ต้องกินผักเพื่อที่จะ ไอ้ก็จะแยกไก่ฉันไปนี่ นิสัยไม่ดีเลยชอบกินของคนอื่นนะลุง
ของบันนี่
<laughs> อร่อยมากเลยนะฉันกินไปสองตัวเลยเหรอเนี่ย
อร่อยมากเลยลุงอร่อยมากเลยลุง
อย่ามาเข้าใกล้ฉัน
อร่อยมากเลยลุง
ไอ้ไปเลยบันนี่ตัวก็เหม็นน่ะ
ลุงมีกลิ่นไหมเอ๊ะ
<laughs> อ๋ออ๋อบันนี่
ชายเกิลลุงไม่อยากอยู่ใกล้ฉันนะ
<laughs> เธออยู่ใกล้ขนาดนี้ลุงก็คงไม่อยากอยู่ใกล้เธอหรอก
โอ้ยฉันก็อยากอยู่ใกล้คนอื่นเขาบ้างอะชายเกิล
<laughs>
ลุง
อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่ฉันก็มีเรื่องจะถาม
ถามอะไรล่ะชายเกิล
ถามได้ตอบได้ไหมล่ะลุง
ตอบได้อะล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่างั้นชายก็ถามหน่อยว่าลุงรู้จักร้านตุ๊กตาแถวนี้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
ร้านตุ๊กตาตุนเหรอไม่ค่อยได้เห็นแฮะ
เอพอดีบันนี่อยากซื้อของขวัญให้น้องสาวน่ะ
พวกเธอลองขับรถไปแถวโชว์รูมขายรถดูสิแถวนั้นน่าจะมีร้านตุ๊กตาอยู่นะลุงค่อนข้างมั่นใจได้ว่าแถวนั้นน่าจะมีเพราะลุงเคยเห็นอยู่ว่ามีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่อยู่แถวนั้นสักตัวสองตัวนะเหมือนเจ้าของร้านเขาขายอยู่
โอ้ดีเลยสิ
ดีเลยลุงงั้นเดี๋ยวบันนี่ไปก่อนนะ
อย่ามาเข้าใกล้ฉัน
โอ้ยให้ตายเถอะจะไปขอบคุณสักหน่อยก็ไม่ได้ไปแล้วนะลุงขอบคุณมากเลยนี่
<laughs> ขอบคุณค่ะลุง
ไปชายเกิล ฉันไปเอารถไปรับนะชายเกิลเราอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมา
ได้เลยจ้า
วิวเลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
บันนี่อยู่ไหนนะ
ถึงแล้วแวะรับชายเกิลดีกว่านี่ drift โชว์ drift โชว์ไปหนึ่งรอบเป็นไงล่ะ
ว้าวดิฟ เลยน่ะ
มาชายเกิลขึ้นมาเลย
โอเค ปึ๊บเรียบร้อยแล้วจ้า
ว่าแต่เธอรู้ไหมว่าที่คุณลุงบอกว่าร้านซื้อตุ๊กตาอยู่แถวไหนเนี่ย
ค่อยมั่นใจ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนน่ะไปทางโซนโรงแรมหรือเปล่านะบันนี่
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไป survey กันก่อนนี่ดิฟโชว์ว้าย
โอ้ บันนี่ฉันไม่เห็นเธอดิฟเลย
โอ้โหตายนี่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 ดิฟเห็นไหมเนี่ย
เออบันนี่รถเธอไม่ได้ใช้ไดเกียวหรือเปล่าน่ะเครื่องกระตุกน่ะ
ทำไม อ๋อเครื่องกระตุก ให้ตายไปใช้ครับรถฉันเครื่องกระตุกเป็นยังไงเนี่ย
เนี่ยมันช่วงกระตุกกระตุกกระตุกอยู่เนี่ย
เอ้ยมันอยู่แถวโรงแรมแน่เลยฉันว่าไม่ต้องเป็นที่นี่แน่เลยฉันเห็นตุ๊กตาตัวใหญ่แฮะ
เออไหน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 เธอเห็นแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยร้านนี้ชัวร์เลย
ว้าวตุ๊กตาเต็มเลย
จริงด้วยชายเกิลเข้าทางไหนเนี่ยเข้าทางนี้ปะ
เอ้ยชน
ยะ
<laughs>
ถ้าไม่ได้อะชายเกิลนี่แน่
โอ้ เออบันนี่ประตูมันอยู่ทางโน้นน่ะ
เฮ้ย
นี่พวกเธอ กระจกไม่บาดกันหรือไงเนี่ย
เข้าผิดทางนะคะคุณลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรวบยอดทีเดียวแต่พวกเธอต้องซื้อตุ๊กตาร้านฉันนะ
อุ้ยกะแค่กะจะมาดูเฉยๆโดนบังคับซื้อแล้วชายเกิลร้านนี้โกงแน่นอนเลย
ถ้าเธอไม่ซื้อตุ๊กตางั้นก็ปรับค่ากระจก
บันนี่ กระจกสองบาน
เอออ่าเออ
เออซื้อตุ๊กตาดีกว่าบันนี่
สามสามสามดิชายเกิลนี่ตรงนี้ก็แตก
สามเลย แตกสามเลยควาย
นี่
เออ
ไหนๆก็แตกแล้วนี่แน่
บันนี่เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนอย่าทำตามบันนี่นะเดี๋ยวต้องจ่ายเยอะนะ
เออ อุ๊ยตุ๊กตาน่าเกลียดน่าชังมากเลยเนี่ยดูสิใครจะอยากได้ล่ะลุง
ไม่ได้พวกเธอทำหน้าต่างแตกแล้วเดี๋ยวต้องรับผิดชอบนะไม่งั้นก็เลือกมาระหว่างจ่ายค่ากระจกกับจะซื้อตุ๊กตาจะวันไหน
จากที่ดูแล้วซื้อตุ๊กตาก็ได้ไหมบันนี่
เลือกไม่ถูกเลย ซื้อตุ๊กตาก็ได้
แต่ตุ๊กตาต้องเอาตัวใหญ่ไปนะ
โอ
ตัวใหญ่อะเราจะส่งไปให้น้องยังไงเนี่ย
้ ตัวใหญ่ก็ต้องแพงนะสิลุง
อ๋อไม่แพงให้ฟรีไปเลยตัวเนี้ยนะ
โอ้
อุ้ยให้ฟรีเหรออุ้ยก็เอาไปก็ได้นะถ้างั้นนะ
ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยน่ะ
นั่นนะสิลุงไม่เห็นน่ารักเลยแฮะเอ้าชายเกิลเอ้าแล้วลุงไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าวนั่นอย่างนี้เราก็ไม่เอาได้อะสิบันนี่
จริงด้วยชายเกิลเย่ไม่เอาก็ได้นี่นา
จริงด้วยจริงด้วย
เฮ้ยชายเกิลชายเกิล
ว้ายว้าย บันนี่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยฉันโดนไฟคลอกนะเมื่อกี้อะ
เออ ว้า นี่มันตุ๊กตาปีศาจนี่
มันเป็น mama bear เหรอหมีปีศาจนะ เฮ้ยบันนี่เมื่อกี้มันคืออะไรน่ะ
ไม่รู้เว้ยชายเกิลเราเสียงดังไม่ได้นะเดี๋ยวมันรู้หมด
เฮ้ยแล้วมันไปไหนกันหมดแล้วน่ะมันหายไปหมดเลย
นั่นนะสิ และเจ้าลุงคนนั้นหน้าเหมือนหลวงพ่อเลย
เฮ้ยตกใจ เฮ้ยจริงด้วยฉันจำได้ว่าเจอคุณลุงคนนี้ที่ไรอ่ะชอบหายตัวตลอด
ใช่แล้วชอบมีเรื่องตลอดเลยชายเกิลลุงคนเนี้ยว่าแต่ตุ๊กตาเมื่อกี้มันคือตุ๊กตาอะไรเนี่ยมันปล่อยลูกๆตุ๊กตาออกมาด้วยนะ
ฉันยังเห็นไม่ชัดตอนมันปล่อยลูกตุ๊กตาเลยน่ะเพราะว่ามันปล่อยไฟใส่ฉันแล้วฉันก็กระเด็นไปอยู่หลังเคาน์เตอร์น่ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้แล้วแฮะชายเกิลแล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ย
นั่นสิที่คุณลุงบอกว่าจะให้เราฟรีเพราะมันต้องเป็นตุ๊กตาผีแน่ๆเลย
ฉันได้ยินเสียงเท้ามันแถวนี้เฮ้ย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 
ว้ายมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิ่ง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 ไว้นิ่งไว้
อย่า อย่ากระตุกกระตากเงียบไว้
เออ
กั้นหายใจบันนี่กั้นหายใจ
มันอยู่ ฮับจันฮับอ๋อถ้าเจอหมีเราต้องแกล้งตายชายเกิลฮึบไปฮึบ
เธออย่าตดแตกนะ
ฮึบ ชายเกิลรีบเดินดีกว่า ปั๊บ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  ฮึบ หยุดหายใจชายเกิลหยุดหายใจชายเกิลฉันขอไปก่อนนะบ๊ายบายว้ายมันไปแล้ว
ฉันไปแล้วฉันไปด้วยฉันไปด้วย วายวายวายลูกมันตามมาเต็มเลย
โอ้ ลูกมันตั้งว้ายชายเกิลช่วยด้วยช่วย้ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยให้ตายเลย
โอ โอ้ยมันปล่อยไฟมันเผาไฟ
อย่างนี้ฉันจะเอาตุ๊กตาไปฝากน้องสาวฉันยังไงเนี่ย
เฮ้ยจัดการมันก่อนละกันนะตอนนี้ค่อยไปหาตุ๊กตาใหม่
นี่แน่ ได้เลยชายเกิล
ฉันกระตุกไปหมดแล้วบันนี่ เฮ้ยฉันเดินไม่ได้ฉันเดินไม่ได้ฉันเดินไม่ได้ เออ
เอา ชายเกิลเธอเอาไปเลยฉันไม่เอาเลยตุ๊กตาตัวเดียว
ฉันก็ไม่เอาบันนี่แต่มันอยู่ไหนแล้วอ่ะฉันว่าเราไปกันเถอะกลับบ้านดีกว่าปล่อยมันไว้นี่แหละไม่ต้องเอากันทั้งสองคนนี่แหละบันนี่ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ใช่ฉันก็ไม่เอาไปดีกว่าหนีดีกว่าชายเกิลว้าย
แต่ว่าแต่บันนี่เธอจะหาของอะไรให้น้องแทนล่ะว้ายโอ้ย
ว้ายชายเกิลมันอยู่หน้าเธอ
ว้าย โอ้
ว้าย
บันนี่พาฉันไปด้วยโอ้ลูกมันตามลูกมันตามว้ายบันนี่ว้ายโอ้
นี่เอาชายเกิลไปเลยอย่าไปเอาบันนี่เอาชายเกิลไปเอาชายเกิลไป
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยบันนี่